อัน มาดูมาดูมาดูเครื่องนี้ครับเป็นกรณีศึกษา นี่ผมกำลังจะซ่อมเลยผมนึกขึ้นได้เดี๋ยวผมอัดวิดีโอเพื่อนดูด้วยดีกว่า <laughs> อินเวอร์เตอร์ที่มันมีมดเข้า นี่ผมเปิดฝาออกมาแล้ว <laughs> ผมก็เห็นมดเข้า พอมันเห็นมดเข้าแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็มาดูแล้วเอ๊ะมันน่าจะเป็นกรณีศึกษานะ SODER เครื่องนี้นะครับใช้งานมาเนิ่นนานแล้วล่ะนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นกรณีศึกษานะว่าทำไมมันถึงมดเข้าเดี๋ยวผมแกะดูก่อนว่าข้างล่างมันจะมีจะมีงูมีกระปอมกาหรือว่ามีอะไรไหมนะครับนะเพื่อนนะ <laughs> เป็นกรณีศึกษานะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับโอ้สุดยอดแน่ๆเลยผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยครับนะ เนี่ยเดี๋ยวหมุนน็อตก่อน นี่ผมทำการหมุนน็อตออกมานะเพื่อนนะมดก็เริ่มแตกนะครับนะมดไหลนะครับ มดก็เริ่มแตกแล้วนะครับ <laughs> บาดโอ้ยมดขั้นบอบพี่น้องมาไหลแท้นะครับ เครื่องนี้ของครูโหน่งนะครับครูโหน่งวูในไม่มดเยอะเลยมันมากินอย่างเนาะมันต้องมีกระปอมกาแน่นอนเลยโอ้โหไม่ใช่กระปอมกานะครับเป็นจิ้งจกนะครับนะ บาดนะครับเพื่อนๆในกรณีจิ้งจกอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ มันจะสร้างความเสียหายจุดใดได้บ้างนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ผมว่ามันต้องเป็น กรณีศึกษาแน่นอนเออจิ้งจกอยู่เนี่ย ถ้าอยู่เนี่ยไม่เป็นไรเลยต่อสายต่ออะไรช็อต เอ่อคืนไปได้ในกรณีอยู่นี่ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับนะแต่ เอาทิ้งไปนั่นก่อนแต่ที่แน่ๆนี่เห็นเห็นมีแตกตรงตรงมอสเฟตนี่แล้วด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับมันพาดจากอยู่นี้มานี่เนาะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะ เออ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลย โอ้ นี่เลยดำปื้อๆเลยนะเพื่อนเห็นไหม โอ้ยนี่ดำปื้อๆเลยตัวนี้แตกเลยนะครับเนี่ยแตกเลยนี่ผมกำลังจะหักมันออกมานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีตัวไหนต่อไปอีกหรือไม่อย่างไรนะครับนะ เนี่ยแต่ว่าตัวนี้พังแล้วนะครับ อ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้อง ในการนี้นี่ก็คงจะต้องทำความสะอาดนะครับ นะทำความสะอาดเอ่อ โอ้โห มันไม่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่เข้าตรงนี้ โอ้โหนะครับ ตัวอื่นไม่รู้ว่าจะเสียหรือเปล่าเรามาดูนะครับว่า ในกรณีจิ้งจกพาดอยู่บริเวณนี้นะครับนะ <laughs> มันจะเป็นยังไงนะครับ กรณีศึกษาอีกแล้ววันนี้ เอ๊ะมันภาพมันเป็นมืดๆด้วย มันเป็นมืดๆเนาะเออนี่นี่นี่ นะครับโอเคนะจิ้งจกอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดก่อนถอดตัวเสียตัวอะไรออกมาแล้วมาดูว่าตัวไหนมันจะเสียบ้างเพื่อนๆจะได้วางแผนถูกนะถ้าขี้เกียจมันอยู่ตรงนี้โอเคครับ ในกรณีของทางไฟต่ำ นะครับ พังเพไปแล้ว เออ มันพังเพไปแล้วเห็น MOSFET ไปแล้วนะครับ แต่เพื่อนมันยังไม่ดูเลย เดี๋ยวเรามาดูทางออกกันดีกว่านะครับเพื่อนๆ มาดูทางออกก่อนทีนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ย ตั้งมิเตอร์คูณหนึ่งก็รู้แล้วล่ะมั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนวัดในวงจรนี่แหละ จริงๆจะต้องถอดออกมาอยู่นะครับ เดี๋ยววัดในวงจรก่อน เออ วัดเดนกับซอสมันนี่ขึ้นคางไม่ขึ้นคางก่อน เออ ได้อยู่ไป เออ น่าจะได้เนาะถึงเนาะ เออ น่าจะได้อยู่ไอ้ตัวนี้ เออ ก็ไม่ทะลุมาเกตด้วย เออ น่าจะได้อยู่ เอามันคือบ่ห่าง มันทำไมไม่พังอ่ะ มันจะพังยังไงมันอยู่นี่ <laughs> นะครับ ไม่เห็นพังเลย อันนี้คือวัดคร่าวๆนะครับ ในวงจรนี้ไม่เห็นพัง แต่ด้วยความเป็นจริงไม่รู้ มาซ่อมด้านนี้ทีนี้ นี่ก็เอานี่ออกนะครับ เนี่ยทำความสะอาดตรงนี้ออกนะครับ น้ำเหลืองไหลครับก็ต่อไปนะครับ นี่ก็อาจจะเอาไปสกัดเป็น <laughs> เซรุ่ม เนี่ยครับ เห็นช็อตออกมาตรงนี้เพื่อนเห็นไหม เนี่ย โอ้โห เนี่ยขูดออกเนี่ย ขูดขูดให้ขาวเลยนะครับ ตัวนี้ขูดให้ขาวเลยถึงถึงเหนือของแผ่นวงจรพิมพ์เลย ตัวนี้ขูดออกนะครับ นี่ต้องขูดออกด้วยนะครับ เราใช้ในส่วนของ ทินเนอร์แล้วล้างออกเราจะเห็นชัดกว่านี้นะครับ จุดนี้ดำนะเพื่อนๆเห็นนะครับ คุณโหน่งเห็นเด้อคุณโหน่ง <laughs> ของคุณโหน่งนะครับตัวนี้ นี่ขูดขูดออกนะครับ เห็น MOSFET ตัวนี้เบื้องต้นเห็น MOSFET ตัวนี้ตัวอื่นไม่รู้ก็ต้องไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยจิ้งจกอยู่ตรงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหนะครับนี่ดูนะครับเพื่อนครับ นี่นี่นี่มันมีจุดนี้นี่เห็นไหม เนี่ยจุดเนี้ยตัวนี้ต้องขูดด้วยนะครับนะเห็นไหมโอ้โห โอ้โห ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ จุดนี้มัน โอ้เกี่ยมเข้านี่นี่มันสิบ่ตายฮอด system control มันบ่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยไอซี่ <laughs> โอ้ยนี่ไอ้ MOSFET ตัวอยู่ตรงนี้นะครับมันมันไหม้ดำปิดปีเลยนะครับ นี่ครับดูขามันนะครับ ดูขามันดูขามัน โอ้โหนะครับตัวอื่นไม่รู้เลยนี่เพิ่งเอาไอ้ทินเนอร์ล้างนะครับฟิวขาดไปที่เรียบร้อยแล้วครับหมดทุกตัวแล้วสี่ตัวในอยู่นั่นนะครับฟิว ก็คงจะต้องเปลี่ยนฟิวออกด้วยนะครับนะ เออมันเป็นฟิวสีเขียวนะครับ <laughs> สีเขียวสดใสเลย นะครับโอเคนะครับลายวงจรต้องขูดด้วยทินเอ้ยไม่ใช่ไปขูดด้วย อย่างไรค่อยขึ้นซื้อบ่ออกอย่างวะ คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์โอ้ยขึ้นซื้อบ่ออกก็มีแล้วพี่น้องไปละหลายเติบแล้วพี่น้อง ตั้งแต่ปากันก็เมียมานี่ไปหลายเติบแล้ว ทุกความได้พี่น้องบ่มีเงินจักบาทได้นี่ก็ได้โอ้ยเป็นแต่นายกันยังวะเงินมีอันเก็บอันน้อยนิด ก็เอาให้เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้เหลือแต่ถงเป่ากับหำนะครับเดี๋ยวนี้ เอ้ยแต่ว่าเป็นหยังครับก็เฮ็ดงานต่อไปเรื่อยๆครับแม้ถึงเราจะมีแต่หำเราก็ ทำงานไปนะครับความรู้มันไม่ได้หมดไปนะครับนะ <laughs> ว่าเป็นตาในครับเป็นตาขี้เดียดครับชีวิตนี้ก็ว่าทุกข์กันใช่ปะ ในส่วนของตัวต้านทานตัวนี้ใช้สิบโอห์ม ขาดไปที่เรียบร้อยแล้ว ปกติจะเห็นเป็นตัวอักษร แต่นี่ไม่เห็นเลย ตัวอักษรที่ตัวของอุปกรณ์หนึ่งศูนย์ศูนย์ นั่นก็หมายถึงว่าตัวต้านทานตัวนี้สิบโอห์ม นะนะไม่ใช่ร้อยนะ บางคนเข้าใจว่าร้อยนะไม่ใช่ บางตัวใช้สี่สิบเจ็ดก็เห็น สามสิบเก้าก็เห็น สามสิบสามก็เห็น ดูเพื่อนมัน เพื่อนมันสิบก็ใส่สิบนะ <laughs> นี่เป็นไงนะ นี่นี่ นะครับมันจะมาเป็นแบบนี้ เราก็แกะออกมาแล้วเอามาใส่นะครับนะ ก็เป็นอย่างนั้นล่ะ ดูเพื่อนมันด้วยนะครับ มันมีหลากหลายค่าอยู่ไอ้รุ่นเดียวเนี่ยนะครับมีหลายค่าหลายเบอร์นะดูเพื่อนมันเพื่อนมันเท่าไหร่เพื่อนมันเพื่อนมันสิบก็ใส่สิบนะครับ นี่นะตัวนี้สิบนะครับนะสิบ ตัวอักษรหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับสิบโอห์มนะครับไม่ใช่ร้อยนะครับเพื่อนๆอ่านมาร้อยผัดสิบโอห์มโอ้ยตัวกันนี่ว่าบัดว่า <laughs> บัดได้แท้ <laughs> บัดได้แท้สิบโอห์มมานะ และนี่ก็คือ ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า เพื่อ เพื่อใครเผลอมาดูเป็นคลิปแรก <laughs> เออว่ากันไป นะครับทำไว้เยอะอยู่นะครับรุ่นนี้ สบายสบายนะครับ มันมันอะไรเยอะอยู่นะครับ แต่ละร้านแต่ละที่แต่ร้านช่างนี่ก็เตรียมไว้เยอะอยู่นะครับในกรณีของอะไหล่รุ่นนี้นะ มันเยอะอยู่นะครับ นี่ก็ล้างออกนะครับล้างออก ก็ดูว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วล่ะอืมน่าจะลองเครื่องได้แล้ว แถวนี้บางๆหน่อยก็ดามแล้วนี่ดามแล้ว เออ ก็น่าจะได้การแล้วนะนี่นะ ฝนก็กำลังจะมาอยู่เรื่อยๆแล้วเขาก็พยายามเก็บของกันแล้วร้านใกล้ๆแถวนี้ ฟ้าก็คลึ้มมานะครับโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย เออก็ได้แล้วล่ะนะ นะครับเดี๋ยวผมประกอบก่อนไม่ไหวเหมือนกันฝนจะมาแล้วเพื่อนครับ <laughs> โอ้ยพายุอย่างหน่อยเนาะคือแห้งเลยวะ มาเรื่อยครับ แต่ยังไม่ท่วมนะแต่มันตกบ่อย ประกอบเข้ามา ลองเครื่องนะครับลองเครื่อง โอ้ยลืมปิดสวิตช์ตัวนี้ เครื่องก็ใช้งานได้นะครับ อาการจิ้งจกเข้า <laughs> มอสเฟตก็เสีย ลายวงจรก็เป็นดำๆ ก็แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องนี้ของครูโหน่งเด้อของครูโหน่ง เสร็จทั้งสองเครื่องแล้วนะครับครู นี่ก็เสร็จแล้ว ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ แล้วก็เป็นกรณีศึกษานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีจิ้งจกเข้า เพื่อนใช้งานอาจจะเอาอะไรมาปิดๆหน่อย จะเข้าทางนี้นะครับ มันคงไม่เข้าตรงๆเนี่ยคงไม่เข้าเนี่ยมันไม่มีรู นี่ก็คงจะไม่ หัวมุดเข้าไปก็คงจะไม่ไหว เข้าพัดลมเนี่ยหาอะไรปิดๆหน่อย นะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาต้องจากไปนะครับก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน ไปหาอยู่หากินก่อน <laughs> นะครับ ครูหนองครับเรียบร้อยแล้วครับทั้งสองเครื่องครับนะ ช่างวิทย์ เลิงนกทาไปละสวัสดีครับ